ทริป challenge 1,000 ไมล์เนี่ยนะครับ อยากจะทำแบบนี้มานานมากแล้วนะฮะ
แว็บแรกเลยนะ ที่ผมได้ยินแกพูดเนี่ยพี่บ้าแล้วพี่
ตอนนี้เราอยู่ปากช่องนะครับ จะเดินทางแบบ non-stop นะครับ วันนี้ 24 ชั่วโมง
สามคำว่า
ขอให้จบ ขี่ตามกันอยู่ รถเขาเบาฟื้ดดับไป เอาแล้วไง
อันนี้คือเราผิดจริงๆ ต้องให้คุณตำรวจปรับ ผมก็กุ้ง BigBoy นะครับ ผมก็ใช้ Ultra Limited นะครับ ปี 2016 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เดินทางมาหลายที่แล้วครับ ตอนนี้นี่เลขไมล์ก็แสนพันหรือแสนประมาณ120,000กว่าแล้วครับ
ชื่อนิรุตปัทมวาปีนะครับชื่อเล่นชื่อหนึ่งนะครับ ขี่รถ Ultra CVO ฉลองครบ 115 ปี ผมออกมา 1 เดือน ก็หมื่นกว่าโล
สวัสดีครับ ผมชื่อมนัสนะครับ นามสกุลต้องขอสงวนเพราะว่าเป็นนามสกุลดัง ชื่อเล่นชื่อไม้ครับ ขี่รุ่น Ultra ครับ ปีมาแม่บ้างไม่ใช่ปี2018มั้ง
วิรศักดิ์ม่วงอยู่ครับ ชื่อเล่นชื่อเล็กครับ ขี่รถHeritage Springer ปี 2003 ครับ ตัว Limited 100 ปีครับ คันนี้ขี่มาแสนกว่าๆนะครับ
ผมเอนะครับนาทเชษเสือเพชร เป็น GM AAS Harley Davidson of พัทยา วันนี้ขี่ไปเนี่ย ผมใช้ Electra Glide Electra Glide เนี่ย มันเป็น Touring ถูกไหม แต่หลายๆ คนมองข้าม หลายๆ คนก็จะไปเล่นรถ Glide Street Glide ใช่ไหม Electra Glide ไม่ค่อยมีใครจะสนใจ ผมก็เลยเอาไปลอง test ดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม ผมอยากรู้ว่ามันขี่ได้ 24 ชั่วโมงไหม ผมว่าผมไปได้ รถมันจะไปกับผมด้วยไหม
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน็อตนะครับน็อตตี้นะครับ ผมเป็น sales manager อยู่ที่ AAS Harley Davidson of พัทยานะครับปัจจุบันก็มีเพจส่วนตัวด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกัน เป็นเพจเล่นดีเกมมิ่งนะครับ ก็เป็นเพจ gaming อันนี้นอกเหนือจากงานผมก็ทำไว้ด้วยแล้วกัน ขี่ Fat Bob ไปนะครับ งานนี้นะครับ
พืชวิริยะพรชัยนะครับ หรือ Citibank แห่ง AAS วิภาวดี เป็น Customer Experience ครับ ก็คือเหมือนคอยหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ลูกค้า ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ต้องมาพบเจอด้วยตัวเองทริปนี้เอา Heritage Classic 114 ไปครับ ปี 2020
สวัสดีครับ ชื่อหนึ่งนะครับ อยู่เชียงใหม่ครับผมเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดเลยครับผม ตอนนี้ขี่เป็น Ultra Classic ครับ ปี 2009 ครับ
ทริป Challenge 1,000 ไมล์เนี่ยนะครับผมคิดอยู่ตั้งจริงๆคือชอบแล้วก็อยากจะทำแบบนี้มานานมากแล้วนะฮะน่าจะมีประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะซึ่งตอนนั้นน่ะจริงๆเขามีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาจัดแบบนี้อยู่นะครับแต่จะเป็นเฉพาะกลุ่มรถของประเภทของเขานะครับแต่ในส่วนของ Harley เองเนี่ย ถ้าเผื่อเป็นอะไรที่ international จริงๆเนี่ยเขาจะตั้งชื่อว่า Iron Butt นะครับก็คือตูดเหล็กนี่แหละครับแล้วก็จะตั้งกันเอาไว้คือ 1,000 ไมล์เพราะว่าหน่วยของเขาจริงๆที่อเมริกาคือจะเป็นไมล์นะครับก็คือเท่ากับ 1,600 กิโลครับ ตอนแรกๆก็เคยคิดว่าจะชวนแต่คิดว่าคงไม่มีใครมานะครับ
พี่กุ้ง BigBoy เนี่ยก็ มาคุยกับผม เอ๊ พี่อ่ะอยากขี่1,600นะใน24ชั่วโมงแวบแรกเลยนะที่ผมได้ยินแกพูดเนี่ยพี่บ้าแล้วพี่แต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ย มัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะมันเป็น challenge ที่แบบเนื้อสักครั้งเราจะลองดูมันไม่ได้อ่ะมันต้องทำได้นะแล้วก็เริ่มลองไปศึกษาดูของเมืองนอกด้วยว่าเขาก็ทำกันนะ ของเรายังไม่มีเลย ผมก็เลยอยากให้คนที่ขี่ตัวจริงเนี่ยได้มี challenge ที่จะได้ทำกิจกรรมอันนี้ขึ้นมา เรื่องนี้ก็เลยแบบคุยกับทางพี่กุ้งและทีมงานแล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
พี่กุ้งเขาชวนผมมาละตั้งนานแล้วล่ะ ก็ตื่นเต้นอ่ะ คือกะว่ายังไงเดี๋ยวผมก็ไปนอนกลางทาง ผมไม่ได้กะจะจบหรอกมันไม่จบอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนนอน 2-3 ทุ่มผมก็หลับไง อยากจะลองเหมือนกันนะ อยากจะลองว่า ตัวเองไหวไหม เพราะอันนี้มันผมว่ามันโหดนะสำหรับผมผมว่ามันโหด
ก็ท้าทายอะนะแต่ปกติเนี่ย เวลาพี่กุ้งชวน ผมจะไม่ค่อยมี คำถามอะไร แค่ถามว่ากี่วัน เพราะว่าต้องเตรียมเสื้อผ้า ไปไหนไกลเท่าไหร่ พักที่ไหน ผมไม่เคยมีคำถาม
กับพี่กุ้งนี่ โอ้โห เอากันเป็นปีดีกว่า
เป็นปีกี่ปีแล้วพี่
8 ปี 9 ปีเนี่ยครับ
8ปี 9ปีไปมาทั่วแล้วกับพี่กุ้ง
ครับ ทั่วแล้วครับก็ ตอบรับเลยนะเพราะเราเป็นคนชอบขี่รถทางยาวๆ
อ๋อใจง่ายมาเลย
ใจง่ายมาเลยครับตื่นเต้นนะตื่นเต้นแล้วก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในรถเราเท่าไหร่เพราะว่ารถเรา หลายปีแล้ว <laughs> 10 กว่าปีแล้ว
พอคิดว่าจะไป เฮ้ยนอนไม่หลับแฮะมันจะได้ไหมนะผมขี่เยอะสุดก็900กว่าโลนะวันเดียวเราก็พักไม่เคยเลยนะ1,600พี่กุ้งเองก็บอกผมนะ ผมก็ยังไม่เคยถึงนะไปลองดู
ตัวผมเองจริงๆต้องบอกก่อนถึงแม้กระทั่งขี่เยอะนะฮะแล้วก็ออกทริปในแต่ละทริปนี่เลขไมล์แต่ละทริปเยอะอะที่ขี่ผมเคยขี่ในทริปเดียว 10,000 กิโลก็เคยนะฮะแต่มันใช้เวลาตอนนั้น18 วันนะครับแต่ก็เคยที่เคยขี่จากกรุงเทพลงไปหาดใหญ่แล้วก็ไปถึงสะเดาพอที่จะอีกวันหนึ่งผมจะออกมาเลเซียไอเนี้ยทริปเนี้ย น่าถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณขี่อยู่ประมาณ 1,100 กว่ากิโลเท่านั้นที่คืออย่างมากที่สุดในชีวิตนะฮะครั้งนี้พอเรามานั่งตั้งดูเฮ้ย 1,600 คิดนะว่าไหวไหมด้วยนะ จะรอดไหมเพราะจริงๆบางทีเราขับรถบางทีเราก็ง่วงนะถ้าขับรถยนต์แล้วมอเตอร์ไซค์มันก็มีอ่ะก็ต้องอาจจะต้องเตรียมตัวนะครับแล้ว พอมาดูว่า 1,600 กิโลเนี่ยโจทย์ถือว่ายากนะ
ต้องไปเป็นเพื่อนเขาอะค่ะกลัวว่าเขาจะหลับแต่ใจก็ไม่อยากไปหรอก <laughs>
รอดไหม ไปไหวไหม จะขี่จบไหม ผมไม่เคยขี่รถ 24 ชั่วโมงจริงๆในชีวิตไม่เคยขี่เลย แล้วก็ 1,600 โลครับ คือหวดรวดเดียวก็ไม่เคยเหมือนกัน ก็เป็น ประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะ เราก็แบบอยากลอง เป็น mission ตัวเอง โดนดูถูกไว้เยอะด้วย เอาจริง
ก็เลยขี่ให้รู้เลย
ฮีรู้
รถเราผ่านการใช้มาปีนี้จะเข้าปีที่ 4 ของรถคันนี้นะฮะพยายามเมนเทนนั้นทุกอย่างให้มัน ใหม่ที่สุดเท่าที่เหมือนกับที่เราซื้อมาก็เหมือนตอนที่ถ้าเกิดใครเคยดูตอนที่ไปซัมบาร่านะครับก็จะพยายามทำรถให้เป็นแบบนั้นจริงอยู่มันอาจจะไม่ถึงกับ 100% แต่ ต้องเอาให้มัน ถึง 90 อะนะครับให้มัน 90% เพราะเราใช้เดินทางไม่ใช่ใกล้ๆแล้วไม่อยากเป็นภาระใครอันนี้ต้องฝากนิดหนึ่งนะว่าถ้าเผื่อการที่จะเดินทางเที่ยวจริงอยู่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเตรียมพร้อมเนี่ย ผมว่ามันช่วยได้เยอะ
วิตกครับกลัว รถผมนี่แหละครับจะมีปัญหาเป็นภาระให้กลุ่ม <laughs> เพราะว่ารถ เก่าเขาด้วยฮะ
อย่างเดียวเลยที่ผมกลัวงานขี่ Heritage คือเป็นรถล้อซี่ไง แล้วมีอย่างไหนผมกลัวอย่างเดียวเลยคือแบบเหมือนใต้น้ำตื้นอะยางรั่ว แล้วแบบสมมติไปรั่วในที่ที่แบบแม่งแบบซ่อมกลับมาไม่ได้นี่คือแบบ fail นะไม่ครบ mission อะ
ถ้าเข้าไปที่มืดๆมากแล้วมีผีด้วยอะไรเงี้ยก็กลัวเหมือนกันนะหรือน้ำมันหมดเนี่ย น่ากลัวแต่เรื่องกังวลว่ารถจะเสียไหมเนี่ยผมไม่กังวลเพราะเรารถค่อนข้างใหม่ด้วย
ผมมั่นใจว่าทีมงานผมมาตรวจให้เรียบร้อยไง ก่อนไปเราต้องตรวจเช็คก่อนนะรถต้องพร้อมไงครับก็เลยในส่วนตัวรถผมเองไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่
เรื่องรถพังตัดไปได้เลยครับ คราวนี้ก็มาดูเรื่องของร่างกาย ก่อนไปผมก็เตรียมพร้อมหน่อยหนึ่งออกกำลังขาบ้าง คือถ้าฟิตทั้งตัวก็คงไม่ใช่ผมละให้มันอยู่ได้ 24 ชั่วโมง แล้วก็นอนให้เต็มที่นะครับ
ที่เป็นห่วงมากๆที่สุดก็คือความปลอดภัยของทุกคน นะครับอันเนี้ยสำคัญที่สุดเพราะว่าตอนที่เราขี่โดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยเราต้องมีสติเยอะๆคำนึงถึงความปลอดภัยต้องปลอดภัยครับ
อีก 15 ที 6 โมงครับ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 ปี 2020 วันนี้เราอยู่กันที่ปากช่องนะ ทริป 1 วัน 1,000 ไมล์
ขอสักสามคำ
เหนื่อยแน่ เอาละเหนื่อยแน่ว่ะ
พี่เอพี่
คิดว่ามัน
สามคำว่า
ขอให้จบ
สวัสดีครับ
เช้าแห่งการเดินทางครับพี่กุ้ง
ครับ
อัปเดตนิดนึงพี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ตอนนี้เราอยู่ปากช่องนะครับ ก็จะเดินทางแบบ non stop นะครับ วันนี้ 24 ชั่วโมง 1,000 ไมล์นะฮะ หรือ 1,600 กิโลนะครับ
ครับ
ก็จะเริ่มจากตรงเนี้ย เราจะเริ่มเวลาที่ 6 โมงเช้าเลยนะครับ อีกประมาณ 9 นาที 6 โมงเช้าเจอกันที่นี่ แล้วเราก็จะขี่ไปเชียงรายนะครับ แล้วก็ไปมอบของที่เซ็นทรัลเชียงรายนะฮะ มอบของเสร็จขี่กลับเลยครับ ก็จะมาเจอจุดนี้อีกทีหนึ่งไม่เกิน 6 โมง ถ้าเกิน 6 โมงถือว่า fail ภารกิจ fail นะครับ ต้องซื่อสัตย์ตรงนี้ก่อนนะครับ
เราเริ่มนับไม้เนี่ยตรงนี้เลยใช่ไหมครับพี่กุ้ง
ใช่ครับ ไมล์ตรงนี้นี่คือเรากดทุกคันที่ร่วมเดินทางนะฮะทั้งหมด 7 คันนะครับ
ครับ
ก็จะ กดอยู่ที่เลข 0นะครับ ตอนนี้ จะเป็นที่เลข 0เลยนะครับ จะคล็อกเวลาที่นี่ด้วยนะฮะ ก็เริ่มที่ 6 โมงที่ปั๊มปตท.นะครับ ที่ปากช่อง ไมล์เลข 0แล้วเดี๋ยวเราลองกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งแต่ระหว่างทางเดี๋ยวเจอกันครับ
คือผมคิดไปตลอดว่าตัวเองเนี่ยจะจบไหมจะจบทริปไหม
1,600 โลมันอาจจะไม่หมูแหละ แต่ว่ามันอาจจะแบบเหนื่อยมากกว่านะครับ
รถเสียมีอุบัติเหตุอะไรพวกนี้อันนั้นคือเป้าหมายที่เราคิดว่าไม่อยากให้เกิดเลยนะฮะเราคุยกันไว้ก่อนว่าถ้าเผื่อในระหว่างทางเนี่ยไปกลับเนี่ยรถคนหนึ่งคนใดเสียหรือแม้กระทั่งตัวผมเองที่เสีย แล้วไม่สามารถที่จะซ่อมแซมหรือไปต่อได้นะฮะคือจอด จบ ก็ต้องหาที่ที่พักแล้วก็พักจอดนอนเลยแล้วรุ่งขึ้นค่อยไปเรียกรถยกหรือว่าอะไรแล้วว่ากันอีกรอบหนึ่งอันนั้นคือสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเกิดขึ้นจะต้องเป็นอย่างนั้น
ขี่ตามกันอยู่ UDP ที่ขี่ Springer รถเขาเบาฟืดดับไป เอาแล้วไง
ลากกันยาวๆรถเราถังน้ำมันเล็กกว่าเขาอะฮะน้ำมันหมด <laughs> ข้างทางเลยครับ
ข้างทาง ทำไงพี่ท่านอย่างนี้
ก็พอดีไหลไหลไหลไปเจอปั๊มพอดีครับโชคดี
อ๋อ เป็นความโชคดี
<laughs> เข้าปั๊มพอดีครับหมดเลยครับ
ตื่นเต้น
ตำรวจจับ
ตำรวจจับนี่เราก็โดนจับบ่อยอยู่แล้ว มันก็ถือได้ว่าตำรวจจับบ่อยอยู่แล้ว
สงสัยความเร็ว ว่าไงครับ สวัสดีครับพี่ เท่าไหร่นะ135โอเค ผิดก็ต้องผิดอ่ะนะเราขี่เกินความเร็วเห็นไหม ก็คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะดูเอาไว้ตัวอย่างที่ไม่ดี
ก็มา ประมาณ700
700 กว่าแล้วนะพี่เกือบครึ่งทาง
อย่าเรียกว่าครึ่งทางจะจบอีกนิดเดียวแล้ว
อีกนิดเดียวถึงครึ่งทาง
เอ้าลืมไป ว่าถึงเชียงรายต้องวนกลับลืม
ลืม
ถึงเชียงรายแล้วเรียกรถสไลด์กลับเลยได้ไหมนอนมีตัวนอนเลยได้ไหม
มันบางทีมันเหนื่อยมันอยากจะนอนอ่ะมันอะไรผมบอกเฮ้ยมานี่ไม่ใช่มานอนต้องขี่
มันมืดอะแล้วเราเป็นคนปิดท้ายด้วยนะครับมันก็จะเสียวสันหลังนิดนึง